สายสดไม่อดตาย สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทางช่องบ่าวยันพาม่วนพาเลาะทุกท่านนะครับวันนี้ก็ มาพ้อพบกันอีกคือเก่านะครับ ในบรรยากาศ ที่ไม่เช้าเท่าไหร่นะครับวันนี้ออกมา กะว่าจะมาตีใต้น้ำนะครับ ผมก็เลย บอกออกมาเสาร์นะครับ ออกมาประมาณ เจ็ดแปดโมงนะครับ นะครับสำหรับหมายที่ผมจะพามาตกมื้อนี้นะครับ ก็จะเป็นหมาย บ่อร้างนะครับ ที่ นิคมอุตสาหกรรมนะครับเพิ่นจะ กำลังขยายตัวนะครับนี่ ผมให้ดูนะครับนี่เป็นบ่อร้างที่ทางนิคมเพิ่นซื้อแล้วนะครับ ก็จะมี พี่ๆน้องๆนักหาปลานะครับ เขามา ลงข่ายหาปลาได้นะครับนี่ เอาบริหวงนะครับ แล้วก็ตกได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็นี่ครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเพิ่นก็ได้ทำถนนนะครับนี่ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นบ่อนะครับ ก็จะหาเลาะตีไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ สำหรับเหยื่อที่ผมได้มาเมื่อนี้นะครับ ผมก็จะ เน้นเป็น เขียดอีโม่นะครับ เขียดตัวเล็กนะครับ ใช้เบ็ดตัวเล็ก เบ็ดก็ ใช้ เบ็ด เบอร์สิบสี่นะครับ ของกามานะครับซองเขียวนะครับสำหรับเทคนิคการเกี่ยวเหยื่อนะครับ ผมก็จะสอนไว้แล้วนะครับ เทคนิคการลากเหยื่อต่างๆนะครับ แล้วก็ลักษณะแบบนี้นะครับปลา ก็จะ เจอไม่ค่อยตัวใหญ่นะครับ จะเจอประมาณ รุ่น สามสี่ ขีดนะครับ จะเยอะนะครับรุ่นโลก็มีน้อยนะครับนี่ เดี๋ยวผมก็ จะพาไปตกกันเลยนะครับ สายสดไม่อดตาย เดี๋ยวไปเลยกันเลยครับ กับบ่อร้างที่บางนาง กัดแล้วครับกัดแล้ว ใช่ไหม ใช่ไหมใช่อยู่ครับ โดนแล้วครับนั่น มาแล้วครับมาแล้ว โอ้พันครับพัน โอ้มาทั้ง มาทั้งยวงนะครับนี่ โอ้เอาดูหลุดแล้วครับ เอา ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ นี่นะครับ นี่นะครับมาแล้ว ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ ใหญ่อยู่นะครับนี่ โอ้ดันโลครับดันโล จับยกขึ้นเลยนี่ครับ ดันโลแน่นอนครับนี่ เดี๋ยวผมจับให้ดูครับ อืม ไซส์ใหญ่เลยครับ สายสด ไม่มีทางอดตายนะครับดูเขียดนะครับ เขียดยังติดอยู่ที่ปากเลยครับนี่ นี่นะครับ เดี๋ยวจับให้ดูครับ นี่นะครับขึ้นมาแล้วนะครับ แต้มแรกนะครับของมือนี้นะครับ สำหรับเหยื่อสดนะครับ สายสดไม่อดตายนะครับมึงนะครับนี่ โดนเบ็ด สองตะขอนะครับนี่ อีกตัวหนึ่งอยู่ในปากเลยนะครับ ดูนะครับ เกียดยังติดอยู่ที่ปากเลยครับนี่ เป็นการตีใต้น้ำนะครับนี่ ผมใช้แบบ สูตรฝังชิปนะครับนี่ ยังไงก็ไม่รอดนะครับ ดูเลยครับตัวนี้ใหญ่นะครับนี่ ดูครับ น่าจะ โลนะครับหลักโลตัวนี้ สุดยอดหมานคือเก่านะครับ ปลด ปลดโอ้โห เบ็ดตัวเล็กปลดยากครับ อ้าวปลดมาแล้วครับ นี่นะครับ สุดยอดหมานคือเก่าเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ สายสด ไม่อดตายครับผม กัดครับกัดแล้วโดน โดน นี่ครับมาแล้ว ครับเหยื่อตกปุ๊บกัดปั๊บ นี่นะครับ แต้มสองครับแต้มสอง ใส่กำลังห้าวครับ ใส่กำลังห้าวเลยครับนี่ ครับสายสดไม่อดตายครับตีแบบใต้น้ำเหมือนนี้นะครับ ยอดเลยเดี๋ยวจับให้เบิ้งครับ นี่ครับแต้มสองนะครับของวันนี้นะครับหมายเดิมนะครับจุดเดิม นี่นะครับ สังเกตดูนะครับ อย่างอ้วนนะครับนี่ ตัวนี้ก็ ประมาณห้าหกขีดนะครับ ใช้ได้เลยนะครับนี่ โดนแบบมุมแก้มนะครับนี่ โดนสองตะขออีกแล้ว โอ้ ปลดยากครับแบบนี้ แบบนี้ปลดยากมากๆนะครับนี่แบบนี้นะครับ ถ้าโดนสองตะขอนะครับมันจะปลดยากนะครับ ต้องปลดตะขอตัวในก่อนนะครับถ้าปลดตะขอ ตัวนอกเดี๋ยวก็ติดอีกคือเก่านะครับ ค่อยๆปลดครับ ค่อยๆปลดออกมาครับอืม มาแล้ว นี่นะครับ สายสดไม่อดตายครับผมแต้มสองของวันนี้ตัวห้าหกขีดนี่แหละครับ เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับสายสดต้องไม่อดตายครับผม โอ้ยกัดนะครับกระโดดครับ เอา เอาโดนบ่ โอ้ย โดนไหมครับนี่ ตามมากัดอีกอยู่ ไม่โดนครับ โอ้ย ตัวเล็กครับมันกัดแล้วระแวงนะครับกัดแล้วมันจะกระโดดมันระแวง กัดเดี๋ยวครับกัดแล้ว กัดแล้วโดนครับโอ้ย โดนอยู่ครับโดน นึกว่าหลุด โดนอยู่ครับโดนอยู่ ครับ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ อ้าว ตัวใหญ่ครับหลักโลครับบักนี่ บักนี้หลักโลนะครับหลักโล ครับ ใช้ทิปเปอร์ครับ ครับเรียบร้อยครับ นี่ครับตัวเบ้อเริ่มเลยครับนี่ หลักโลแน่นอนครับไอตัวนี้ เดี๋ยวผมจับให้ดูครับ สุดยอดครับสายสด ไม่อดตายครับผม นี่ครับขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นแต้มที่สามนะครับ อย่างใหญ่นะครับแต้มที่สามนี่ เอาให้ดูนะครับนี่ ตัวนี้ดันโลนะครับนี่ดันโลแน่นอนนะครับ นะครับยังอ้วนเลยครับดู ตรงท้องนี้นะครับ ให้ดูนะครับนี่ โดนเข้ามุมแก้มนะครับนี่มุมแก้ม นี่ครับ ขาเขียดยังอยู่นะครับแต่สะบัด เขียดหายไปแล้วนะครับแต่ขาเขียดยังอยู่นะครับ โอ้โดนแบบนี้รอดยากครับโดน สองตะขอแบบนี้นะครับนี่ปลดออกมาแล้วครับ สายสดเราจะอดได้ไงนะครับ อู้ให้ดูนะครับนี่ ดันโลครับดันโล ดันโลแน่นอนครับแต้มนี้ สุดยอดแต้มสามมาแล้วครับผม เดี๋ยวไปลุยกันต่ออีกครับ สายสด จะต้องไม่อดตายครับผม นะครับหลังจากที่ผมไปตีปลาคอนะครับก็มีนัดกับทีมงานนะครับมานี่ คือมากินข้าวปลานะครับนี่ครับ ทีมงานอีกทีมหนึ่งนะครับก็ ทำการสอนกุ้งนะครับ สอนกุ้งสอนปลาซิวนะครับ อันนี้ก็เป็น หมาย คลองบางนางนะครับนี่เป็นพื้นที่ บางนางนะครับ เป็นบ่อร้างนะครับเป็นคลอง ที่นิคมกำลังจะขยายตัวนะครับ นะครับทีมงานก็ได้สอนไปสักพักนึงนะครับมี เบาอีบกับเบาแม็กนะครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งผลงานนะครับ นี่ ขึ้นมานะครับนี่ นี่ครับปลาซิว แตกสวดๆนะครับ
ไม่ได้จะเหยียบตัวนึงเอาเส้นทั้งแล้วนะ
นะครับ เบิ่งในถังนะครับ นี่นะครับ มื้อนี้หมานแล้วครับได้กิน ก้อยกุ้งนะครับมื้อนี้ เดี๋ยวมากินข้าวปลาน้ำกันนะครับแซ่บๆครับมาสรุปผลงานนะครับของช่องบ่าวยันมื้อนี้นะครับสำหรับเหยื่อใต้น้ำนะครับสายสดไม่อดตายนะครับได้มาสามแต้มนะครับ ครับแต้มนี้อันโลนะครับตัวใหญ่อยู่ครับตัวอ้วนอยู่นะครับกับทีมงานมือนี้นะครับวันนี้ก็นัดกับทีมงานนะครับมากินข้าวปลา สายสดไม่อดตายนะครับเบิ้งหุ่นครับทีมงานนะครับ สอดกุ้งมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามากินข้าวปลาน้ำกันนะครับ เดี๋ยวเห็ดกับข้าวปลาเผาห่อฟอยเดี๋ยวมากินน้ำกันครับแซ่บๆนี่นะครับปลาเผานะครับสามตัวนะครับ แล้วก็ มีมีเมนูก้อยกุ้งนะครับ แล้วก็มี นี่ครับตำหุงนะครับ เดี๋ยวมากินข้าวน้ำกันครับแซ่บๆนะครับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศช้อนกุ้งตกปลานะครับ สองทีมงานนะครับทีมงานช้อนกุ้งนะครับกับ ทีมงานตีปลาช่อนสายสดไม่อดตายนะครับ หรือเราจะอดตายเพราะสายสด วันนี้เขายังบ่อดตายคือเก่านะครับ เดี๋ยวมากินข้าวน้ำกันครับแซ่บๆนี่นะครับ หลังจากที่ เราตกมานะครับก็เป็นเมนูนะครับเผาปลาห่อฝอยนะครับ ก็มีนี่นะครับอีกเมนูหนึ่ง ส้มตำอุดรนะครับแล้วก็มีก้อยกุ้งนะครับ ผลงานของบ่าวแม็กแล้วก็ บ่าวอีฟนะครับ เดี๋ยวมากินน้ำกันแซ่บๆครับผม หลังจากนี้ก็ผมก็ขอปิดคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับสายสดไม่อดตายเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม